อันนี้เราจะพามาดูน้องเป็ดนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้เนาะ อันนี้ผู้วิกำลังสีเขาอยู่เนาะเขามีเสียงดังกระตึกกระตึกก็ขอโทษขออภัยค่ะเพราะว่าผู้ผมกำลังสีเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ดีเอสอันนั้นเธออันเธอเป็ดมือเนาะครับเนาะปล่อยให้เขาออกมากินน้ำกินทานครับเป็ดผมเป็นเป็ดที่แบบให้ ไม่ว่าเป็นเป็ดที่แบบ บ่มากไปเล่นน้ำสาค่อนข้างที่น้ำสาประมาณปู้สากอะเพื่อเราย่างไปเขาก็เลยบ่มากย่างไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่มากไปกินหญ้ากินหญ้าอะไรมักแต่เล่นอยู่นี่ตะกี้นี่มีแต่หญ้าพี่น้องไอ้พวกเนี้ยเริ่มมาเลยปะเนี่ยค่ะ เนาะ เป็ดนะคะพี่เฮาเลี้ยงเว้นเนาะส่งประมาณแปดตัวแล้วเยอะอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังน้อยจะไปหาน ตัวผู้มาเพิ่มพี่เนาะเดี๋ยวเขาจะได้แบบ มีตัวผู้หลายเองนะคะพี่น้องจ๋า ซ่า มันนี่ก็จะเป็นคลิปที่แบบ ไม่มีเติมมากเนาะ พามาเบิ่งเป็ดเห็นบอกเขามุดน้ำมาเบิ่งความน่ารักของเป็ดน้อยเป็ดเนาะเขาเลี้ยงแต่ยังน้อยๆประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องเนาะเอามาแล้วก็มาเลี้ยงใหม่อันนี้ก็คือผมเอาผักบงนะคะเพิ่มความแบบให้เขาหากินแบบให้เขาเป็นธรรมชาตินะครับยามเฮาอยากคือเขาวันนั้นน้ำรถสะก่อนจากไปอันให้เขาลงลงสาเนาะครับอีกอย่างนึงก็คือแบบว่าเขาเลี้ยงป่าอยู่สาน้ำแม่เขาไปกินนะคะเขาก็ไปไปไปเลยเลยคอกเป็ดเขาก็อยู่ตรงนั้นนะครับ มีป้ายไว้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายของเรานะจ๊ะ ไก่ก็อยู่ห้างไหนพี่น้องคอกบริคำความสะอาดหลายอย่างนี้น้ำกับ ตุนตุนก็อยู่ห้างตุนตุนไปกินอาหารก็เป็ดอยู่ต้นมาพี่ ดูกันน้องตุน น้องตุนจะขับเป็นยังตาค่ะวะ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดนะครับ เป็ดไก่กันได้ไก่กลุ่มนะครับจะพาไปเบิ่งไก่กลุ่ม ไก่กลุ่มมันนี่ นี่มาครับไก่กลุ่ม เขาหนี ลูกเขาอะนะ พาไปเบิ่งห่านนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ค่ะเขามาครบรถเลยนะคะเพราะว่าห้ามไปได้มาหลายมื้อหลายเว้นนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเมื่อนี้เอาอาหารนี่ค่ะก็คือแบบว่าเป็นข้าวเปลือกนะคะข้าวเปลือก ข้าวเปลือกนะจ๊ะ ก็คือผมมีข้าวร้ายมาแจ้งนะคะก็คือว่าห่านน้อยค่ะตายแล้วนะคะเสียใจด้วยเนาะห่านน้อยตายแล้วนะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันหนาวนะคะลืมแบบไม่ดูแลเขานะคะพ่อก็ไปเป็นนี่แหละนะครับไม่ได้ค่อยอันมาดูแลเขานะคะเพราะว่าผมก็ไปโรงเรียนนะพี่น้องเนาะ ห่านี่คือไปเพิ่มเลี้ยงกับสิ่งดังดังพี่น้องเอ้ย ถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าสิพาเบิ่งสัตว์นะครับ ในเฮือนาเนาะในทงนาทงไฮทงนาบายบ๊ายบาย มามาเบิกใกล้ไปเลย ดี มาเขาเล่นน้ำ ลงได้ทีละสองตัวสามตัวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคันถือเลขได้เงินแล้วทีนึงก็สิซื้อเอสโบให้เขาเรียนเนาะพี่น้องเนาะถือเลขก็เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาถือบ่ถือ อันนี้ก็จะเป็นวิวคอไก่ค่ะเนาะ นี่ จะประมาณนี้นะครับ ไก่ค่ะเนาะ จุนพาเที่ยว เป็นวิวพี่น้องเอ้ยนี่ไม่บ้าใครมากข้ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับวันนี้สิพาไปเบิกอัมคลิปหน้านะครับสิพาไปเบิกงูพี่น้องเนาะปะ กดไลค์กดแชร์อย่างเด้อจ้านี่ไก่ของเรา